และตอนนี้นะคะพี่ก็กำลังนั่งเช็คตารางบินอยู่นะ คือวันนี้หัวข้อค่ะ สอนวิธีการอ่านตารางบินแอร์โฮสเตสสจ๊วตว่าอ่านยังไง ถ้าใครแบบอยากมีแฟนเป็นแอร์สจ๊วตอะควรรู้นะ และน้องๆคนไหนที่อยากเป็นแอร์สจ๊วตก็ต้องรู้เหมือนกันว่า เอ้ยพี่ว่าเดือนหนึ่งพี่บินกี่วันหยุดกี่วันแล้วมันดูยังไงอะไรเงี้ย จากไฟที่ยิม สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ flywithcream ค่ะ แล้ววันนี้อยู่กับครีม วันนี้นะคะ พี่จะมาพูดให้ฟังว่าตารางบินของ แอร์โฮสเตส สจ๊วตวิธีอ่านอ่ะ อ่านยังไง ดูยังไงว่าเราได้วันหยุดกี่วันอะไรเงี้ย ได้กลับบ้านไหม คือจะบอกก่อนนะคะว่าพี่จะพาไปดูของจริงไปค่ะ คือที่น้องเห็นพี่เปิดคอมนะ เพราะว่าทุกๆวันที่ สิบหก ของสายการบินพี่อะ ตารางจะออกทุกวันนั้น แต่ละสายการบินอะออกวันที่ตารางออกไม่เหมือนกัน แล้วของเรานะคะของสายการบินพี่อะมันก็จะเช็คได้สองทางน้อง ก็คือจะเช็คได้หนึ่งจากทางคอมพิวเตอร์ เช็คได้ แล็ปท็อปเช็คได้ แล้วก็มือถือใช่ค่ะ สายการบินเราค่อนข้างที่จะไฮเทค แต่พี่ว่ามันก็เป็นทุกสายการบินไหมตอนเนี้ยแล้วคือมันก็จะเป็นแอปพลิเคชันนะคะ ให้เราเช็คบน มือถือได้ หรือจะเข้าไปในแบบ portal ใหญ่เช็คในคอมก็ได้ค่ะ เป็นวันหยุดนะคะ วันหยุดต่อเดือนนะ พวกเราจะได้หยุดกันประมาณ สิบห้า วันนะคะ สิบห้า วันนี่คือ maximum แล้วเดือนหนึ่งอ่ะ จะบิน อันนี้ก็คือเป็นจะบินประมาณแบบ เก้าสิบ ชั่วโมง อันนี้คือ max สุดของพี่ละ อืม ก็จะบินกันอยู่ประมาณนั้นแหละ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ แล้วแต่เดือน ถ้าเดือนไหนที่บินน้อยใช่ไหม ก็จะบินประมาณเท่าไหร่วะ อืม ก็จะบินกันอยู่ประมาณแบบ เจ็ดสิบแปดสิบ อะไรเงี้ย ก็มี แต่ก่อนอื่นพี่ขอบีฟนิดนึงค่ะ ว่ามันมี ห้า อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ มันจะมีคำหนึ่งที่เราเรียกกันก็คือ layover ก็คือเป็นการที่บินแล้วไปค้างคืนหนึ่งวัน อย่างเช่นพี่บินจากดูไบไป บี เค เค Bangkok ก็พี่จะได้ค้างหนึ่งคืนนะคะ คือพี่สามารถเลือกที่จะค้างที่โรงแรมก็ได้ หรือพี่จะเลือกที่จะกลับบ้านก็ได้ แล้วสองนะคะ ก็คือเป็นการบินแบบ multi sector ก็คือเป็นการบินเป็น pattern แบบ เจ็ด วัน คือไม่ได้บินแค่เมืองเดียว เหมือนบินไปลงหลายเมือง สองเมืองประมาณนี้ค่ะ maximum สุด ก็คืออย่างเช่นแบบบินไปดูไบใช่ไหม ดูไบเสร็จแล้วก็ไป สิงคโปร์ สิงคโปร์เสร็จก็ไปออสเตรเลียอะไรเงี้ย แล้วก็บินกลับออสเตรเลียมาสิงคโปร์ แล้วก็สิงคโปร์กลับดูไบ อันนั้นใช้เวลา เจ็ด วัน เรียกว่า multi sector นะคะ และอีกอันหนึ่งประเภทที่สามก็คือ day off วันหยุดจะบอกว่าวันหยุดพวกเราอ่ะจะเรียกกันว่า day off กับ rest day day off ก็คือเป็นการได้หยุดทั้งวัน แต่ rest day นะคะจะเป็นการได้หยุดถึงแค่เที่ยงคืน อะไรมาเนี้ยแล้วคือตีหนึ่งตีสองเราต้องไปบินต่อ คือเราไม่ได้หยุดทั้งวันไง ได้หยุดแค่ครึ่งวันก็เรียกว่า rest day นะคะ คือวันนั้นอ่ะเขาจริงๆแล้ว คือเราก็จะพักผ่อนกันนั่นแหละอยู่ห้องอะไรเงี้ย เออแล้วก็ประเภทที่สี่นะ เรียกว่าอะไรอะ turn around turn around ก็คือเป็นการบินไปกลับนะคะ บินไปกลับอันเนี้ยเราจะใช้คำว่าบินไปกลับรอบอ่าว ก็คือ Middle East จะเรียกว่ารอบอ่าวใช่ปะตะวันออกกลาง คืออย่างเช่น let's say ว่าพี่บินจากดูไบไปเอ่ออัมมานแล้วไปจอร์แดน ไปบินไปกลับนะคะ เหมือนบินเครื่องไปเงี้ยแล้วก็รับผู้โดยสารกลับ เราไม่ได้ลงไปที่สนามบินหรือลงไปพักนะ คือบินกลับมานอนที่ดูไบอันนั้นจะใช้เวลาแบบเจ็ดชั่วโมงเงี้ยเรียกว่า turn around นะคะ อืม แล้วก็อีกประเภทหนึ่งนะ ประเภทที่ไหนแล้วนะ ประเภทที่ห้า ก็จะเรียกว่า can use นะคะ หรือว่า stand by month ซึ่ง can use กับ stand by month มันไม่มีใครอยากได้ทุกคน เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบว่าเราจะไม่รู้ชะตาชีวิตว่าเดือนนั้นอะเฮ้ยฉันจะต้องขอวันหยุดลากลับบ้านได้ไหมเออคือถ้าน้องลากลับบ้านไม่ได้อะคือ stand by อะคือน้องไม่มีสิทธิ์ออกนอกประเทศได้ เพราะว่า มันเหมือนเป็นการเขาเรียกกันว่าอะไรนะ มันเหมือนเป็นการจับฉลากทุกคน เราไม่รู้ว่าวันนั้นเราจะจับฉลากได้ตาดีได้ตาร้ายเสีย
คือเขาก็จะมี Home Standby แล้วก็ Airport Standby ก็คือเป็นการรอที่บ้านแล้วก็รอเรียกที่สนามบิน ถ้าน้องได้โดนรอเรียกที่สนามบินนะคะ ยังไงน้องก็ได้ flight ไปบินแน่นอน แต่ถ้าน้องได้แบบเออ standby อยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย บางทีก็จะเปลี่ยนเป็นวันหยุดให้น้องทันทีค่ะ
มันเป็นกฎนะคะว่าถ้าใครได้ reserve month หรือว่า stand by month อะ น้องรอไปเถอะเหมือนต้องรออย่างเงี้ยให้หมดทั้งเดือนด้วย แล้วก็คือเหมือนเราว่าหนึ่งปีจะได้ครั้งหนึ่งอาจจะได้ไป flight ที่ดีมาก flight ที่ผู้โดยน่ารัก flight ที่อาจจะยุ่งอะไรเงี้ยเออมันก็แล้วแต่ดวง แล้วเราจะต้องจัดกระเป๋าเป็นสามฤดูนะก็คือฤดูร้อนฤดูหนาวเพราะบางทีเราไม่รู้ไงบางทีฝั่งยุโรปร้อนฝั่งเอเชียเออบางทีฝั่งยุโรปหนาวเอเชียร้อนอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เขาจะส่งเราไปไหนทุกคนเออเราก็จะต้องมีแบบเสื้อไว้สามฤดูเลย ก็แล้วแต่แพ็คๆกันไปเออมันมัน คือมันเป็นอะไรที่เราก็กลับบ้านไม่ได้ด้วย ก็เลยไม่มีใครอยากได้ reserve month เท่าไหร่นะอืม ไปดูกันดีกว่าว่าหน้าตาของตารางบินจะเป็นยังไงไปค่ะ ค่ะมาต่อกันนะคะกับอีกหนึ่งตารางบิน อันนี้ก็จะเป็นของเพื่อนพี่เอง คือเขาเพื่อนพี่เราไปแล้วนะ แล้วน้องเห็นปะที่มันเป็นแบบสีเขียวอย่างบางทีอย่างเงี้ย สีเขียว อันนี้คือเพื่อนพี่อะโดนไป recurrent นะ หรือว่าสอบประจำปีเขาก็เลยจะใส่แบบนี้ค่ะ ว่าโอเคอยู่ต้องไป recurrent นะอะไรเงี้ย เออ ก็เป็นการสอบประจำปีนั่นแหละเนาะเหมือนเป็นการทำงาน เขาจริงเขาบอกว่าการสอบประจำปีของเราอะคือการทำงานหนึ่งวันนะคะ ลูกเรือสายการบินพี่อะเราสามารถที่จะขอ ขอเราเรียกว่า bidding นะคะ ขอ flight ที่เราอยากไปบินอยากไปทำงานได้ เออ แล้วคราวนี้ พอเราขอได้ใช่ไหม เราก็จะได้ไปเมืองแบบ destination ใหม่ๆ สวยๆ ที่เราอยากไป เดี๋ยวคลิปหน้านะพี่จะมาเล่าให้ฟังเรื่องของการขอ flight bidding นะคะ destination เมืองที่เราอยากไปกับเพื่อนสนิทก็ได้ด้วย คือเหมือนแลก flight ไปบินกับเพื่อนก็ได้ พี่จะพูดเรื่องเนี้ยประเด็นถัดไปนะ วันนี้นะคะ พี่ก็ไม่มีอะไรจะพูดละ พี่หวังว่าน้องจะเข้าใจในสิ่งที่พี่พูดนะ ว่ามันมีทั้งหมดกี่ pattern ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบยังไงก็ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่ครีมด้วยนะคะกำลังใจของน้องสำคัญกับพี่มากๆในการทำคลิปแต่ละคลิปนะ โอเค พี่อ่านดูคอมเมนต์นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ